โรงเรียนบ้านควนใต้ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ซึ่งประกอบไปด้วย นางสาวศินีนาถอารี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากระบี่ ตำแหน่งประธานกรรมการ นายกิจจาอยู่เย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลคลองท่อม ตำแหน่งรองประธานกรรมการ นายไพโรจน์ขาวสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 53 ตำแหน่งกรรมการ และนางอาจาริยา กาญจนาวิวิน ศึกษานิเทศ ตำแหน่งกรรมการและเลขานุการ ด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา นายอภิชาติไพรดำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนใต้ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 31 มีนาคม 2566 ข้อมูลส่วนตัวของผู้รับการประเมิน นายอภิชาติไพรดำ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนใต้ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งเลขที่ 1584 อายุ 36 ปี การศึกษาปริญญาตรีวิชาเอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยทักษิณ ปริญญาโท การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยเข้ารับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนใต้ ตั้งแต่วันที่ 1 เดือนมีนาคม 2562 รวมระยะเวลาในการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 4 ปี นอกจากจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษาแล้ว นายอภิชาติไพรดำ ยังทำการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อีกด้วย องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้อที่ 1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการตามความจำเป็นของผู้เรียน และมีชุมชนนำโดยคณะกรรมการสถานศึกษา เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ มีการกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษา ส่งผลให้มาตรฐานการเรียนรู้ตรงตามความจำเป็นของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความสุขกับการจัดการเรียนการสอนของคุณครู ข้อที่ 2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาตามคำสั่งสพป.กระบี่ เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น คือสวนปาล์มศึกษาพัฒนาคุณภาพโรงเรียนบ้านควนใต้ โดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายในการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครองและชุมชน โดยทางโรงเรียนได้นำหลักสูตรไปปฏิบัติจริงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามหลักสูตร มีความสุขกับการเรียน และส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ข้อที่ 3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน คุณครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย อีกทั้งมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนและภายในชุมชน รวมทั้งมีปราชญ์ชาวบ้านที่มาให้ความรู้กับนักเรียนอยู่เสมอ เช่น การทำขนมจาก ขนมครก ขนมโค การทำสลัดโรล การต่อเรือ คุณครูมีการวัดผลประเมินผลโดยวิธีที่หลากหลาย เช่น การทดสอบผ่านระบบ Google Form การทดสอบโดยการสังเกต การทดสอบโดยใช้แบบทดสอบ และมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำผลการวิจัยไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ข้อที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนคุณครูให้นำสื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการส่งเสริมจัดหาทีวีอุปกรณ์ต่างๆ ครบทุกชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามหลักสูตร และมีการติดตามโดยให้คุณครูสรุปรายงานผลการจัดการเรียนการสอนเดือนละ 1 ครั้ง และมีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยภาคเรียนละ 2 ครั้ง ข้อที่ 5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างน้อยภาคเรียนละ 2 ครั้ง โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อให้คุณครูได้แนวคิดในการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งมีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ข้อที่ 6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ร่วมกับคุณครู เพื่อศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้ในการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา โดยร่วมประชุมคณะครู เพื่อหารือถึงปัญหาในการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ส่งผลต่อผู้เรียนมากที่สุด ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้อที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารทั้งฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายบุคลากร เป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งผลให้ผู้บริหารและคณะครู ไม่เคยมีประวัติถูกดำเนินทางวินัย ข้อที่ 2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการการบริหารกิจการผู้เรียน โดยมีการจัดประชุมครู กรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองทุกภาคเรียน เพื่อหารือถึงปัญหาและอุปสรรค ตลอดจนการแก้ปัญหาต่างๆ ร่วมกัน ข้อที่ 3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุณครูประจำชั้น รวมทั้งผู้บริหาร ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% มีการติดตามนักเรียนอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ซึ่งนักเรียนที่มีปัญหาทุกคน ทางโรงเรียนจะมีการจัดเก็บข้อมูล และมีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เช่นการจัดหาทุนการศึกษา การจัดซื้อเครื่องแบบนักเรียนเพิ่มเติม นอกเหนือจากงบเงินอุดหนุน ให้กับนักเรียนที่มีฐานะลำบาก เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้อที่ 1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายและกลยุทธ์ ให้คุณครูมีนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเกิดประโยชน์และคุ้มค่าตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ อย่างน้อยคนละหนึ่งอย่างตามทะเบียนสื่อและนวัตกรรม นอกจากนี้ยังมอบหมายงานให้กับคุณครูตามความถนัดของแต่ละคน โดยคำนึงถึงประโยชน์และเกิดความคุ้มค่ากับสถานศึกษามากที่สุด ข้อที่ 2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา สถานศึกษาได้ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูสร้างหรือนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยคุณครูมีการอบรมการใช้สื่อต่างๆ แล้วนำมาใช้กับผู้เรียน ซึ่งเกิดการพัฒนาผู้เรียนในหลายๆ ด้าน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาภายในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยผู้บริหารเป็นผู้ที่มีความรู้ ความชำนาญในการใช้เทคโนโลยี สามารถให้คำแนะนำ การช่วยเหลือแก่คุณครูได้ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้อที่ 2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือกับชุมชน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เช่นการจัดงานทำบุญโรงเรียน การจัดกิจกรรมกีฬาประสานใจเชื่อมสายใยชุมชน และโรงเรียนมีการบริการด้านวิชาการและจิตอาสาให้แก่ชุมชน เช่น การนำนักเรียนไปร่วมปลูกป่าชายเลน การทำความสะอาดมัสยิด และเมื่อโรงเรียนมีกิจกรรมต่างๆ ชุมชนจะให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดีทุกครั้ง นอกจากนี้ทางผู้บริหารยังเห็นความสำคัญของวันสำคัญทางศาสนา โดยในช่วงเทศกาลเดือนรอมฎอน จะนำคณะครูไปแจกจ่ายอินทผลัมให้กับชุมชน เพื่อใช้ละศีลอด เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้อที่ 1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียน โดยการจัดอบรมคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียนในวันศุกร์ทุกสัปดาห์ โดยมีคุณครู ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา เข้ามามีส่วนร่วมด้วย และนักเรียนยังได้รับการอบรม คุณธรรม จริยธรรม หลังกิจกรรมละหมาดวันศุกร์ จากโต๊ะอิหม่ามประจำมัสยิด ข้อที่ 1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยการอบรมทั้งออนไซต์และออนไลน์ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา โดยนำมาแนะนำคุณครูเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ทางผู้บริหารและคุณครูมีเกียรติบัตรในการอบรมพัฒนาความรู้ต่างๆ มากมาย ข้อที่ 2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา มีการนำความรู้จากการพัฒนาตนเอง มาถ่ายทอดความรู้ให้แก่คณะครู อีกทั้งนำทักษะความรู้มาปฏิบัติจริงในสถานศึกษา เช่นการสร้าง Google Form ในการจัดทำข้อสอบออนไลน์ในรายวิชาที่สอน การจัดทำ Google Site เพจแนะนำโรงเรียน และมีการประเมินผลอย่างต่อเนื่อง จากการทำแบบสอบถามของคณะครูและนักเรียน เพื่อนำผลไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ได้จัดทำประเด็นท้าทายจำนวน 3 ประเด็น ตามนโยบายท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ดังนี้ ประเด็นท้าทายข้อที่ 1 การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านควนใต้ ด้วยรูปแบบอภิชาติโมเดล วิธีการดำเนินการ 1. ร่วมวิเคราะห์สภาพปัจจุบันของผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พิจารณาข้อมูลของคุณภาพผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณภาพผู้เรียนด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 2. ร่วมระบุปัญหาที่เกิดจากการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน วิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหา ทำให้ได้ข้อสรุปของปัญหา 3. เพื่อพัฒนารูปแบบการดำเนินการที่เป็นระบบ เพื่อเป็นกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานการจัดการศึกษาของโรงเรียน 4. ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านควนใต้ ด้วยรูปแบบอภิชาติโมเดล 5. ศึกษาผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณภาพผู้เรียน ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 กับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 6. ปรับปรุงพัฒนากระบวนการรูปแบบอภิชาติโมเดล เพื่อดำเนินการต่ออย่างมีคุณภาพในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 80%ของนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 มีผลการประเมินพัฒนาการเฉลี่ยทุกด้านของปีการศึกษา 2565 อยู่ในระดับดี คะแนนเฉลี่ยทุกวิชาของนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 75 ร้อยละ 80 ของนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 อยู่ในระดับดีขึ้นไป ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนได้รับการพัฒนาด้านวิชาการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้วยกระบวนการรูปแบบอภิชาติโมเดล ประเด็นท้าทายข้อที่ 2 การพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงระบบสำหรับครูโรงเรียนบ้านควนใต้ วิธีการดำเนินการประกอบด้วย 6 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ประชุมวางแผนเตรียมการ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจทานข้อมูลให้ชัด ขั้นตอนที่ 3 ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ขั้นตอนที่ 4 ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ขั้นตอนที่ 5 ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ขั้นตอนที่ 6 พัฒนาและปรับปรุง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 70%ครูได้รับการส่งเสริมด้านการคิดเชิงระบบ และนำทักษะการคิดนี้ไปพัฒนาผู้เรียน 70%ผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคมและสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย 70%ผู้เรียนระดับชั้นป .1 ถึงป .3 อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ 70%ผู้เรียนระดับชั้นป .4 ถึงป .6 อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิตวิทยาศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น ประเด็นท้าทายข้อที่ 3 การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านควนใต้ วิธีการดำเนินการประกอบด้วย 6 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ประชุมวางแผนเตรียมการ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจทานข้อมูลให้ชัด ขั้นตอนที่ 3 ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ขั้นตอนที่ 4 ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ขั้นตอนที่ 5 ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ขั้นตอนที่ 6 พัฒนาและปรับปรุง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 90%ของผู้เรียนได้รับการคัดกรองด้านการเรียน ด้านความสามารถ ด้านพฤติกรรมและด้านครอบครัว 90%ของผู้เรียนได้รับการเยี่ยมบ้าน 50% ของผู้เรียนได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากสถานศึกษาและหน่วยงานอื่น ๆ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ พัฒนารูปแบบการดำเนินการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้อภิชาติโมเดล เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านควนใต้ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นายอภิชาติไพรดำ ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด หากมีหนังสือให้โรงเรียนดำเนินการเรื่องใด ก็จะดำเนินการแล้วเสร็จตามกำหนด นอกจากนี้ยังได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการต่างๆ เช่น การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก การทดสอบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานโอเน็ต ปีการศึกษา 2565 ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จลุล่วง องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายอภิชาติไพรดำ เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำในการเสริมสร้างการพัฒนาด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ประพฤติปฏิบัติตนเหมาะสม ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ ทั้งในด้านการแต่งกายที่เหมาะสมกับกาลเทศะ มีความซื่อสัตย์สุจริตในวิชาชีพ ตรงต่อเวลา มาปฏิบัติราชการก่อนเวลา และกลับหลังเวลาราชการ อุทิศและเสียสละเวลาให้กับทางราชการอย่างเต็มที่ มีความอดทนอดกลั้นต่อความเหนื่อยยากขณะปฏิบัติราชการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมุ่งมั่นทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ไม่นำเวลาราชการไปทำประโยชน์ส่วนตน มีความรักความสามัคคีในองค์กร มีความละอาย และเกรงกลัวต่อการกระทำความผิด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ นอกจากนี้ยังปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อการนับถือศาสนา ให้เกียรติแก่ผู้อื่นในการนับถือศาสนาโดยไม่แบ่งแยก และเข้าร่วมพิธีทางด้านศาสนา ทั้งศาสนาพุทธและอิสลามอย่างเต็มใจ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางโรงเรียนจะได้ต้อนรับท่านในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณ